อยากรู้ว่าอวัยวะเพศชายใหญ่สุดตอนอายุเท่าไหร่ครับ
โอเคโอเคโอเค อวัยวะ เพศชายจะสัมพันธ์กับระดับฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศชายจะเริ่มสร้างตั้งแต่เกิดและสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงแบบระดับชันเลยสูงสุดตอนประมาณอายุสักสิบห้าปี เพราะฉะนั้นสิบห้าปีเด็กผู้ชายทั้งหลายจะเริ่มมีความรู้สึกว่าน้องมันมีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างตอนเช้า แต่บางคนเกิดก่อนนั้นได้ก็ดีหลังจากยี่สิบห้าปีมันก็จะลงแปลว่าช่วงสิบห้าถึงยี่สิบห้าเป็นช่วงที่เด็กผู้ชายจะมีปริมาณฮอร์โมนเพศชายสูงสุด หลังจากยี่สิบห้าก็จะเริ่มลงแปลว่าคุณจะยังใหญ่ได้ตั้งแต่ตอนนี้และไม่เกินยี่สิบห้าปี วิธีการจะดูว่าฮอร์โมนดีหรือไม่ดีให้ดูดังต่อไปนี้ผมไม่ต้องถามเดี๋ยวไม่มีใครกล้ายก ถ้าเช้านี้น้องเธอตื่นขึ้นมาอย่างแข็งขันไปฉี่วันนั้นฮอร์โมนดี แต่ถ้าเช้านี้เหลือแค่นี้ไปฉี่ก็ฮอร์โมนปิ๋ว จำได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าผู้หญิงเขาทำอย่างไรหน้าอกเขาจะอึมผู้ชายก็ทำแบบนั้นน้องก็จะใหญ่เข้าใจไหมจ๊ะ อ่าจบมันก็มีคำถามต่อเดี๋ยวไม่ถาม
ค่ะ
แล้วถ้าช่วยตัวเองบ่อยๆมันจะใหญ่ขึ้นหรือจะเล็กลง
เออ
ช่วยตัวเองพอดีพอดีจะใหญ่ ช่วยตัวเองน้อยเกินไปก็จะใหญ่ไม่ถึงที่ แต่ถ้าช่วยตัวเองมากเกินไปก็จะเหี่ยวแทน
<laughs> ไปหาตรงกลางกันเอาเอง
รักคืออะไร